คันนี้สี่ร้อยแปดสิบแรงนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าไปทำท่อแล้ว ดูโลโก้เขา เชียงใหม่แน่นอนสีนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เรียบร้อยแล้วนี่มือยังดำอยู่เลย อึ๊บ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอกันสักหน่อย ของดีๆ อันนี้ปิดระบบเผาแคทเผาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีการยิงน้ำมันมาเผาแคทแล้วนะรอบนี้ ปิดเรียบร้อย อ่าลูกค้าอยากได้ปลดความเร็วจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไฟไม่มีนะนี่ตรงนี้ก็ไม่มี สมบูรณ์ปกติทุกอย่างเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยว ดูนี่กันหน่อย โอ้ยมือเปื้อน อยากปลดความเร็วนะครับ อืม เรียบร้อย ร้อยแปดสิบเรียบร้อย ตามตามใจ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ระบบน้ำนี่วะเนี่ย อ๋อระบบน้ำในน้ำมันดีเซล โอเค เปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรน่าจะหายตัวนี้ ไม่ใช่ปัญหาอะไร ดูเครื่อง ดูดูก่อน ไม่มีแล้ว เดี๋ยวดูเกียร์ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรโอเคเรียบร้อยสมบูรณ์นะคันนี้ สี่ร้อยแปดสิบเดิมๆโรงงาน สี่ร้อยแปดสิบญี่ปุ่นเลย โอ้โหเสียงมันคำรามอย่างงี้วะ สุดยอดจริงๆ อ่ะให้ดูหน้าจอที ใสๆเลยนะไม่มีอะไรเลยหน้าจอ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย